โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ก็อยู่กับผม DarkChicken นะครับผม เฮียเดี๋ยวผม DarkChicken นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา บอกเกี่ยวกับทุกคนว่า ตอนนี้เริ่มมีคนเข้าใจผิดหลายๆอย่างนะ
เพื่อน
<laughs> เฮีย
แล้วอีกคนหนึ่งล่ะ
อีกคนนึงตายแล้วนะคนอีกคนนึงตายแล้ว
เอ้ากูไงเฟียเลสเอสแมนเอง
<laughs> ก็เราจะมาบอกทุกคนนะครับว่า
และฉันคือเมียยังไงล่ะ
ตอนนี้มีคนเข้าใจผิดนะครับ
เยี่ยม
เกี่ยวกับเรื่อง map Monster Ghoul นะครับว่า Monster Ghoul เนี่ยเป็น map เดียวกันกับ Pro Ghoul นะครับ ผมจะมาบอกว่ามันไม่ใช่นะผม <laughs> แยกสีคี ก็คือ map Monster Ghoul เนี่ยเป็น map ที่ ก๊อปมาจาก Ro Ghoul นะทุกคน ถามว่า <coughs> ก๊อปมายังไงก็เป็นการก๊อปเรื่องสคริปต์นะผม ส่วนเรื่องโมเดลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าก๊อปมาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันก็คล้ายๆกันอยู่แหละ โมเดลบางส่วนนะทุกคนนะ ส่วนเรื่องสคริปต์เนี่ย ผมฟันธงเลย 100% ว่าก๊อปมานะผม ไม่มีทางที่ map Ro Ghoul เนี่ย จะมาเปิด map ใหม่แล้วมาทำให้เปิดเล่นในมือถือได้ เขาก็ต้องทำให้มันเล่นในมือถือได้ใน map ของเขาเองนะครับผม เขาไม่มาเปิดหรอก แล้วก็มีคนบอกว่า เจ้าของโลกูเนี่ยมาช่วย คือยังไงอะมาช่วยเจ้าของ map เนี่ยทำ map ใช่ไหมล่ะ แต่มันไม่ใช่นะทุกคนก็คือ ถ้าเกิดเขาช่วยกันนะครับผมก็ถ้าเกิดแบบนี้ช่วยกันทำจริงๆนะครับผมเจ้าของโลกูก็คงไม่เซลหรอกครับ เขาเซลแบบว่าถ้าเกิดเพื่อนคุณเนี่ยเล่นเกม เหมือนจะเป็นแบบโลกูในมือถือประมาณเนี้ยครับให้ไปซื้อคอมให้เขาซะประมาณเนี้ย อันนี้ผมแปลมาได้คร่าวๆนะอาจจะไม่ตรงตัว 100% นะทุกคนแต่ก็โทษทีนะทุกคน ก็ผมไม่ไว้ใจ Google แปลภาษาเพราะว่า มันชอบแปลเพี้ยนนะผมก็เลยแปลเองซะเลยนะครับแต่อาจจะไม่ตรงตัวบ้างก็ขอโทษด้วยนะทุกคน ก็ส่วนเรื่องสคริปต์เนี่ยก็จะมีอะไรบ้างก็คือสคริปต์ที่ผม รู้คร่าวๆนะครับว่าเขาก๊อปอะไรบ้างนะก็คือเนี่ยผมเนี่ยไอ้บนหัวและไอ้สัญลักษณ์นะทุกคนก็คือเป็นพวก quest นะทุกคนเนี่ย เป็นพวก quest แล้วก็ส่วนเรื่องไอ้พวกนี้ก็สคริปต์ของโลกุลนะผมเนี่ยเห็นปะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นของโลกุลนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยก็เป็นของโลกุลแต่ว่าก็แค่ เปลี่ยน UI ใหม่นะครับผมก็มันก็ไม่ได้เนียนขนาดนั้นเห็นปะเนี่ยอธิบายเหมือนเดะเลยนะครับผมก็แค่เปลี่ยน UI ใหม่นะเห็นปะ mission เนี่ยแค่เปลี่ยน UI ใหม่มันก็ไม่ได้ทำให้เนียนนะทุกคนนะ เนี่ยมันก็ยังมีความเข้าโครงเดิมมาแต่ว่าแถมจัด UI มันไม่ตรงด้วยประเด็นน่ะ <coughs> ก็สิ่งที่ผมจะมาบอกว่ามันมีอะไรบ้างนะผมก็จะมีเรื่อง skill นะผม สคริปต์ skill เนี่ย จะมีอันที่ดัดแปลงมานะผมเอาง่ายคือเอาสคริปต์ skill ทั้งหมดในโลกูเนี่ยมาดัดแปลงใหม่ให้กลายเป็นสคริปต์ของตัวเองนะครับผมแต่ว่า ก็ แต่ละคนที่เล่นโลกูนมาก็จะไม่เนียนเนาะเพราะว่าก็รู้ดีแหละว่าต้องก๊อปมาแน่ๆเพราะว่า มันเหมือนถ้าขนาดเนี้ยมันจะไม่ให้ก๊อปได้ไง ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เพลงเปิดไอ โนโรมาร่างสองอ่ะเปิดโนโรมาร่างสอง
อ่า
เนี่ยโนโรร่างสองจะให้ดู skill C นะเป็นการมุดดินใช่ไหมกด C
ได้
เนี่ย
ก็อดซิลล่าชัดเลย
อันนี้ เป็น skill ของก็อดซิลล่าในโลกูนะเห็นปะมุดดินแล้วก็มุดโผล่มาเนี่ย
เออ เปิดเปิดโค้ดดูนะเว้ยมึงดูในโลกุนอะ ระยะเท่าไหร่อะในเนี้ยเท่ากัน
ไปดู
เท่ากันเลย
คลิปรีวิวก็ได้ว่ามันระยะเท่าไหร่นะดูจากคลิปรีวิวก็ได้ เอางั้นก็ไปดูในช่องของฝรั่งอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ของคนไทยก็ได้อย่างเอ็กออมอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยไปดูไปตอนอีดิตี้
ก็
live stream อะเดี๋ยวมึงก็ดูเอง
เนี่ยเห็นปะเนี่ยมุดดินแล้วก็โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็ skill เอโตะ skill เอโตะที่คำรามนะเป็น
เอ้ยมึง งานด้วยนะ
skill R หรือเปล่าที่มันจะคำรามนะ เอโตะไอ skill คำรามนะผมเป็น skill คำรามของก็อดซิลล่าในโลกูนะ มันไม่ใช่ของ มันไม่ใช่ว่าแบบทำขึ้นเองนะ เพราะไอ้เหี้ย
ไอ้เจ้าของช่อง
ยิ่งดูแม่งยิ่งเหมือนนะไอ้ก็อดซิลล่าในโลกูนะ แล้วเจ้าของช่อง
เจ้าของช่องมึงโชว์ skill บ้างดิเจ้าของห้องมึงนอนเนียนอยู่เด้ออู้งานอะเราฮะ
อ่ะ
กูไม่มีร่างสี่อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้มึงก็โชว์บ้างเถอะเอาโดนเฉย
มา แกดำเปิดอ่ะ
เอา
เอา
โดนแล่เนื้อซะแล้ว
<laughs>
โดนแล่เนื้อแดกซะแล้ว
อ่ะแกดำเปิดหมดสามเปิดหมดสาม
อ่า
เนี่ยเห็นปะอีโตะ ทุกคนจะสังเกตได้จาก ตัวโมเดลเนี่ยผมว่า ไม่ค่อยเหมือนมาก แต่อาจจะใช่อ่ะ ผมจะบอกว่าเนี่ยนะในโลกูเนี่ยเอโตะเนี่ยมันจะมีไอสัญลักษณ์วงกลมหน่อยเห็นปะ ถ้าเกิด
ลูกปาก
ถ้าเกิดมันเปิดตรงนี้ใช่ปะปากมันจะอ้าถ้าเกิดมันปิดปากมันจะไม่อ้า แต่ในเกมนี้ปากมันคงไม่อ้าหรอกเออปากมันจะอ้าตลอดเวลานะผมว่านะ ใช่ไหมอันนี้มึงได้เปิดไอ้วงกลมปะได้เปิดปะ
ได้
เปิดอยู่เปิดอยู่
อ๋อเปิดในลองปิดดิในลองปิดดิ อ๋อ
ปากได้ไหม
ปากมันก็อ้าตลอดเวลานะก็คือ ไม่เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าของโลโก้เนี่ยปากมันจะอ้าแต่ มันก็เอาง่ายคือมันสามารถดัดแปลงโค้ดได้เนาะแบบเราจะไม่ใช่ว่าแบบ โอ้ไม่เหมือนกันไม่ได้ก๊อปประมาณนี้ทุกคนมันไม่ใช่นะเพราะว่า มันมีการดัดแปลงได้หลายอย่างนะทุกคนก็ นั่นแหละครับผมก็ ไอเอโตเนี่ย ถามว่า มันเหมือนไหมก็ดู skill E แล้วกันอะ skill E เห็นปะไปการยิงหนามไปก็เหมือนโลกุนอะโลกุนก็ยิงหนามเหมือนกันอะ ถามว่าแบบ
ไอ้
เอ้ยพี่มันก็มาจากอนิเมะเรื่องเดียวกันนี่มันจะไม่ให้แบบยิงหนามมาได้ไงก็
กับต่างกัน
movement เนี่ย
โมเดล
movement มันไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะเนี่ยอ่ะดูอย่างโลกูนนะ movement อ่ะเห็นว่าถ้า dash นี่ก็เหมือนละเห็นไหมเหมือนโลกูนละถ้า dash อะ
ไปดูไอกุลเอ็กดิไอกุลเอ็กก็ไม่ต่างกันหรอก
เนี่ยเห็นปะ movement เนี่ยเปิดมาเนี่ยเห็นปะ เนี่ยไอ้ท่าควักอาวุธมามันก็ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้เห็นปะ เนี่ยและท่าดงท่า dash เนี่ย movement ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้จริงปะ เนี่ยส่วนไอ้ตรงลงลงลงแรงแรงเนี่ยไอ้ตรงเลื่อนลงเลื่อนๆเนี่ยเห็นปะ
<laughs> เอ้ยแล้วโลกูนอ่ะไอหางเนี่ยมันมีฟันอยู่ตรงนี้ไหม
อ่ะแล้วดูอย่าง UI เห็นปะเนี่ยกระโดดปุ๊บเหมือนโลกูนเดสเลยเห็นปะ เนี่ยเวลา skill มันก็ cooldown เงี้ย เอาง่ายคือ
<laughs> อืม
ถ้าเกิดมันมาจากเรื่องเดียวกันมันก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้ทุกคน
อ้อย
ก็คือแบบเนี้ยมันก็ก๊อปมาแหละอ่ะเอาง่ายๆก็คือก๊อปมาผมพูดตรงๆเลยนะว่าก๊อปมานะทุกคน แล้วก็ ส่วนของ skill เอตัวเนี่ยมันจะมี skill โดดลอยฟ้าอยู่อ่ะลองโดดดู เนี่ยเห็นปะ skill โดดลอยฟ้า เนี่ย
ไอ้ยเกมฆ่ากูที
เห็นปะ
UI บัก
มันเป็นของโลกูนในชั่นเลยนะ skill โดดลอยฟ้าเนี่ย เพราะว่าต่อให้มันจะมาจากเรื่องเดียวกันก็จริงแต่ มันก็สามารถดัดแปลงใหม่ให้มันไม่เหมือนอันนี้ก็ได้นะ นะอ่ะ
อ่ะ
ในลองกด skill R ดู
เอ้ยมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าก๊อปจริงๆรู้ไหมคืออะไร
อะไร
ในคอมอ่ะเวลากด skill จะไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่ในโทรศัพท์อ่ะ ปกติถ้ามันเป็น UI ของตัวเองที่สามารถแบบที่ตัวเองเขียนขึ้นมามันจะไม่ค่อยมี bug ใช่ไหม
อ่า
คนเขียน map เขาจะรู้ดีเว้ยซึ่งไอ map เชี่ยเนี่ยแม่งมี bug ตลอดเลยเวลากดตายหรือว่าอะไรเงี้ยกด skill ไอ equip ของอ่ะ equip หางใช่ปะบางทีตายแล้วมันกด equip หางไม่ได้เว้ยแบบกดเปิดปิดอะไรเงี้ยไม่ได้เว้ยมันเป็น bug ที่เชี่ยมากกูเกลียดมากเลย
อ๋อรู้เลยปะรู้เลยปะรู้เลยปะ ตัดบท
อ่ะ
นี่
อย่าเออขอตัดบทหน่อยก็ไม่ได้
<laughs> แย่ง <laughs> แย่งคำพูดแย่งซีน โอเคนะทุกคน
ขอแยก
ก็ ถามว่าผมรู้ได้ไงว่ามันมีโค้ดของโลกุลอยู่ เดี๋ยวผมจะทำการ ขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับผม ปิ้ง
พอตัดต่อมึงทำได้
ทุกคนจะเห็นรูปภาพเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อยๆเนี่ย จะเป็นรูปภาพโค้ดนะ จะมาเปรียบเทียบของโลกูนฝั่งซ้ายเป็นโลกูนฝั่งขวาจะเป็น Monster Ghoul นะเห็นปะ เนี่ยมันจะเหมือนกันขนาดไหนเห็นปะโอ้โห ดูดิ มันเหมือนกันน่ะเห็นปะมันแค่ดัดแปลงออกมาเล็กน้อยเองเห็นปะ เหมือนจะจัดเลยนะทุกคนนะ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมอยากจะบอกก็คือเรื่อง game pass เนี่ย <coughs> game pass ของ Monster Ghoul เนี่ยว่าคุณเนี่ยบอกว่า Monster Ghoul มันมี RC คูณ2 โลกูลมันไม่มี มันไม่ได้กอปก็ จะพูดใน เชิงผมนะก็คือ การทำ game pass RC คูณ2มันไม่ได้ยากนะทุกคน ทุกคนรู้จักอันนี้ไหม ครอบ Ctrl C Ctrl V รู้จักปะ เอ้ยครอบ Ctrl C Ctrl V แล้วก็เปลี่ยนหน่วยจากการเป็นเยนเปลี่ยน
แบบ
RC แค่นี้คุณก็ได้ RC คูณ2มาแล้ว เห็นปะ มันไม่ได้ยาก มันง่ายด้วย
เอ้ยแต่มันมีอีกอย่างนึงเว้ยเขาเดี๋ยวเขาเถียงกันเว้ยความจริงแล้วอ่ะมันสามารถเขียนโค้ดต่างกันได้แต่ว่าผลลัพธ์เหมือนกันได้นะเว้ยแต่เขาไม่ทำไง
โอ้โห ไอ้เหี้ยโลโก้แม่งโค้ดมันเยอะ มันจะไม่ให้มันนั่งเขียนใหม่มันก็ไม่ได้วะ เขาพัฒนามาหลายปีนะเว้ย
เอ้ย
ถ้าเกิดแม่งเขียนใหม่หมด มันก็เขียนใหม่ตั้งแต่ต้นจนจบดิ
ไม่ดิหมายถึงเกมเนี้ยเอาตามตรงมันจะเขียนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะแต่ถ้ามันจะก๊อปวางขนาดนี้มันก็เกินไป
มันไม่เขียนโค้ดเป็นอย่างอื่นก็ได้ มันจะเขียนในรูปแบบของตัวเองแต่ ยังไง movement มันก็เป็นของโลกุลอยู่ดีไง มันก็ลบล้างกันไม่ได้หรอก
เนี่ย movement ถ้ามันไม่ใช่ของโลกูลหรือว่าแบบอะไรจริงเนี้ย มันในโทรศัพท์มันจะไม่ bug ขนาดนี้หรอกเว้ย
โอเค แล้วส่วนเรื่องโลกูลจะเล่นในมือถือได้ไหม ผมบอกเลยว่า โลกูลสามารถเล่นในมือถือได้ครับ แล้วแต่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำเนาะ ก็เห็นว่ามีข่าวมาว่าโลกูลเนี่ยจะทำให้เล่นในมือถือได้ ก็ ถ้าเกิดเล่นในมือถือได้เร็วๆนี้ก็คงจะดีนะทุกคน เพราะว่า คนหลายๆคนเนี่ยเขาก็เฝ้ารอโลกูลนะแบบเขาแบบไม่มีคอมอะไรเงี้ยก็ดูจากยูทูบเบอร์ มารีวิวในเนี่ยเขาก็ไม่มีก็มาเล่น Monster Ghoul กันก่อนได้เนาะ ผมก็ไม่ได้อคติเกมนะครับว่าจะก๊อปหรือไม่ก๊อปแต่ว่าผมแค่มาบอกว่า อย่าเข้าใจผิดกันนะครับผม ผมไม่ได้บอกให้คุณ
อย่าเพิ่งเถียงกันอย่าเพิ่งด่ากันก็พอ
ผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกเล่น Monster Ghoul ผมไม่ได้ด่า Monster Ghoul นะผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ แต่ผมแค่บอกว่ามันอะมีสคริปต์ของโลกูลแค่นั้นเองนะครับผม ผมไม่ได้บอกว่าแบบให้ลืมรีหัวเกมให้ประนงประนามอะไรประมาณเนี้ยก็แค่แล้วแต่ว่าคุณจะเล่นเลือกเล่นแบบไหนนะผมก็เนี่ยขนาดผมมีคอมผมมีอะไรเนี่ยเห็นปะผมก็ยังมาเล่น Monster Ghoul ผมก็มาทำคลิปกันอะไรกันนะผมมันก็ แล้วแต่ช่วงเวลาเนาะว่า Monster Ghoul เนี่ย มันจะอัปเดตต่อไหมมันจะแบบทำ skill ออกมาใหม่ๆแบบไม่เหมือนโลกูลไหมเพราะว่า ผมเห็นหลาย skill แล้วเนี่ยมันเป็นของโลกูลเนี่ยแล้วคนที่เล่นโลกูลมาก่อนเนี่ย มันไม่ค่อยมีความสุขกันเพราะว่า เอาง่ายก็เล่นมาแล้วแล้วพอมาเล่นแบบนี้ก็ต้องฟาร์มใหม่แล้วมันก็เหมือนเดิม ก็เป็นเกมเดียวกันมันก็เหมือนเดิมเอาเวลาฟาร์มตรงเนี้ยไปเล่นโลกูดีกว่าประมาณเนี้ยเห็นปะ ก็ถ้าเกิดแบบนี้โดนปิดไปก็ ทุกคนก็ไปเล่นโลกุนกันได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย map ที่มันก๊อปมาเนี่ยมันก็โดนปิดเนาะถ้าเกิดโลกุนเขามีหลักฐานนะทุกคนนะ เดี๋ยวสำหรับคนที่ จะมาคอมเมนต์อะไรก็คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับดูคลิปให้จบนะทุกคนแล้วก็ ฟังหูไว้หูนะครับอย่าไปเชื่อคอมเมนต์อะไรมากนะทุกคนเนาะ ก็ไม่ต้องเชื่อคำพูดของผม
Fake news
100% ก็ได้แต่ เอาไว้คิดไว้นะครับผมก็เอาไว้คิดไว้ก็ได้ว่า มันเหมือนไหมมันก็เหมือนจริงๆอ่ะทุกคนเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็
เออเพื่อน
ฮะ
หยุดหยุดหยุดมีอีกอย่างหนึงจะพูดนะก่อนอื่นเลย ในโลกูนะถ้ามันจะเปิดให้โทรศัพท์เล่นได้ ใครบอกว่าเล่นไม่ได้ เราเล่นได้นะเว้ยอันต่อตรงอ่ะเพราะว่าเรามีคีย์บอร์ดโทรศัพท์ไงแหละเนี่ยอย่าง GPO ไอแกนพิษออนไลน์เปิดมาใหม่ใครบอกโทรศัพท์เล่นไม่ได้เนี่ยกูต่อโทรศัพท์ได้เลยเล่นได้ชิวๆเนี่ยมีแค่เนี้ยที่จะพูด แต่จบคลิปได้
ก็นะทุกคนก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาดูนะครับผมก็
<laughs>
ขอจบคลิปเพียงอันนี้นะผมก็ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่มาดูคลิปแล้วก็เล่นเกมให้สนุกนะครับผมก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่เกมนะครับผมมันมีให้คนมาเล่นก็ดีนะครับผมก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับดีกว่าไม่มีอะไรเล่นเลยนะทุกคนก็
ก็แบบ เฮ้ย ก็เยอะมากเลยเพื่อน
ขอกราบลาทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายครับ